เผยภาพเรนเดอร์ Nothing Phone ทู เอ คล้ายรุ่นก่อน แต่ไม่มีชาร์จไร้สายและไฟ LED มีข้อมูลว่า Nothing Phone ทู เอ เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้แล้วครับ ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพดีไซน์ของรุ่นนี้เผยออกมาจาก แอท ออลิก แล้วครับ โดยมีความคล้ายกับ Phone วัน และ Phone ทู เลยครับ โดยที่ Phone ทู เอ ปรับมาใช้ดีไซน์ฝาหลังแบบใหม่ที่ต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ โดยการมีกล้องหลัง สอง ตัวไร้กรอบ Contour Cut รวมถึงการที่ไม่รองรับการชาร์จไร้สาย และไฟ LED ที่เป็นเอกลักษณ์ในสมาร์ทโฟนของ Nothing ครับ ส่วนสเปคต่างๆของรุ่นนี้คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เจ็ดพันสองร้อย มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยกล้องหลังคาดว่าจะได้เลนส์หลัก